โสดถึงเมษา <laughs> ไม่รู้สิอาจจะได้โสดไปอีกยาวก็ได้ ไม่แน่หนูอาจจะได้โสดไปอีก3 ปีก็ได้นะ <laughs> แต่ถ้าเลือกได้หนูก็อยากโสดอีก3 ปีนะ ถ้าเลือกได้ก็อยากโสดอีก3 ปี เดี๋ยวเราจะดูแลกันเองเนาะ ดูแลกันไปจนแก่จนเฒ่าเลย
ก่อนเคยสัญญา ว่าจะมีแค่เราตลอดไม่เคยนึกเลย โลกแห่งความจริงฉันร้ายกาจก่อนเคยเข้าใจ
ไม่ต้องสงสารหนูนะทุกคนหนู happy มากเอาจริงๆ
ใจมันไม่มีวันจางไม่เคย
หนูอาจจะแบบไม่ค่อยได้พูดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคือเรา
โลกแห่งความจริงนั้นช่างประหลาด
เขาเรียกอะไร มันเป็นความรู้สึกที่แบบพูดเยอะไม่ได้อะแต่หนูคิดว่าทุกคนเข้าใจ
จะเสียใจหรือเปล่า ไม่เจอเหมือนเก่าเธอมอง
แต่หนูไม่ได้ sad หนูไม่ได้ sad หนูไม่เศร้าหนูไม่
แล้วมันว่างเปล่าเธอฉัน
เสียใจไม่
หายไป
อะไรเลยคือ happy หนูมีความสุขมาก
เธอไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆ
ว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนเคยผ่านเรื่องราวที่
ที่มีความสุข และทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่านทุกใบไม้ต้องมี
ร่องรอยและผลิไป ก่อนท้องฟ้าจะสดใส จะยืนตากฝน
ได้ไหมเพียงลำพัง